เราชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับครับ
พระเนี่ยเป็นสถาบัน
เทื่อหนึ่งในประวัติศาสตร์ พลตำรวจเผ่า ศรียานนท์ ได้สร้างอำนาจในรัฐตำรวจ ร่วมมือกับรัฐบาลสมัยนั้น ล่วงละเมิดพระราชอำนาจของในหลวง ร.9 โดยมีเรื่องประวัติศาสตร์อยู่ว่า ครั้งหนึ่งพลตำรวจเผ่าได้ไปเข้าเฝ้าพระราชาแห่งอังกฤษองค์ปัจจุบัน พระราชาแห่งอังกฤษได้เว้าว่า เราไม่ต้อนรับคนโกง แต่พลตำรวจเผ่าได้ใส่ฮ้ายในหลวง ร.9 เกี่ยวกับการสวรรคตของ ร.8 สิ่งที่สิทำลายสถาบันโดยแท้บ่แม่นพระ แต่แม่นนักการเมืองชั่วแล้วก็ตำรวจชั่วที่มีอำนาจอยู่เหนือขอบเขตทางกฎหมายที่ควรแก้ในจุดของปัญหา